ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ขอใบเสร็จครับ
แค่กดมีหูนะ มีหูนะ เห็นหูเราไหม
เห็นมีหนุ่มไหม
มาเชียงรายกี่โมงจะได้ไปรอรับเหรอคะพี่ฟ้าพี่ซันเราถึงเชียงรายกี่โมงอะ
เราขึ้นไฟเที่ยง50
ขึ้นไฟเที่ยง50น่าจะถึงประมาณบ่ายโมงไหมคะ
บ่าย 2
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูให้เลย
<laughs> ถ้าบ่ายโมงคือบินแค่10 นาทีนะ
10 นาทีถึง
แล้วพี่ดูเนี่ยหนูได้ดูบ้างที่ รถเครื่องบิน
รถเครื่องบิน
ที่
สรุปรถหรือเครื่องบิน
<laughs> เครื่องบินที่เนปาลอะ
ถึง15:05
มันไอเนี่ย ร่วงอะ แล้วมันมีคลิปที่เขาปล่อยอะคือคลิปที่คนที่อยู่ในเครื่องบินน่ะถ่ายไว้อะแล้วเขากู้คลิปมาได้อะแล้วก็เอามาแชร์กันอะแล้วมันน่ากลัวมากเลยอะคือไฟมันไหม้ตั้งแต่เครื่องมันยังไม่ถึงพื้นอะ
อืม
น่ากลัว เป็นไปได้ก็ไม่อยากจะนั่งเลยเครื่องบินฮะ
ไม่เป็นไรพี่ฟ้า ถ้าเป็นเราเราก็อาจจะใจวายตั้งแต่ยังไม่โดนไฟคลอกเราก็ได้เราอาจจะตายก่อน
โอเค
มันไม่ทรมาน
ปิดจ็อบเหรอ
ไปกลับเลย
แต่เป็นไม่ได้เราไม่ใจวายดีกว่านะ เรา
<laughs>
พี่ฟ้าชุดนี้นะ
ไม่ตกดีกว่านะ
ชุดนี้นะแม่
หืม
ชุดนี้นะ
หืม
มี
ทำไมเกี๊ยวเงียบจังลูกสรุปลืมเกี๊ยวไว้ห้องเอามาแต่กระเป๋า
เออ
เขาบอกว่าเชียงรายหนาวมากนะ หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกัน
ก่อนทำไม
เป็นห่วงมากติ๊กต็อก
ขอบคุณนะคะพี่ฟ้าต้องใกล้หน้าละใกล้ขนาดไหน
Thank you so much baby right
มากับหนูดีแล้วก็พี่ซันครับผม วันนี้คิวของ คิวแรกๆจะเป็นพี่ฟ้าหนูดี ชมพูปะ
Yes.
แต่ว่าชาลอตจะเป็นอีกช่วงหนึ่ง
พี่ฟ้างั้นติด
จะตามมาทีหลัง
ม่วงนี้ไปอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะ
สู้ตาย ขอบคุณนะคะใครไปเรียนก็ตั้งใจเรียนใครทำงานก็ตั้งใจทำงานนะ Have a nice day everyone love you guys.
อุ๊ย ไม่อยากลงเลย
อะไรแม่นี่
ได้เหมียวเหมียวด้วย
แหละ